สำหรับเกม Take the Santa Shop นะครับผมเป็นเกมภาคต่อของเกม Take the Bank นะครับผมเปิดมารับฟรีสปินแบบนี้และได้รับเงินรางวัลไปแบบนี้ฮะทำง่ายๆครับผมตามเข้าไปดูในคลิปนี้เลย
พ่อบ้านหูแมว
1 2 1 2 3 1 2 1 2 1ฮ่าฮ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมพบกับผมนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำมาแล้วจ้า พ่อบ้านหูแมวนะครับผม เกมที่แล้วนะครับผม Mystic Hive นี่พ่อบ้านเล่นไปค่อนข้างนานนะครับผม แต่ใน EP นี้นี่รับประกันว่าสั้นแน่นอนฮะสำหรับเกมภาคต่อของ Take the Bank นะครับผมเป็นเกมที่ชื่อว่า Take the Santa Shop นะครับผม <laughs> เราจะทำตัวเป็นขโมยนะครับผมไปขโมยในบ้านของซานต้านะครับผม ฟังดูน่าสนุกใช่ไหมล่ะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมพ่อบ้านต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนพ่อบ้านทำในทุกๆคลิปเลยครับสำหรับ MM88 Up ครับ ขอบคุณมากครับฮะว่ากันถึงเรื่องเกมต่อนะครับผม หลังจาก Take the Bank นะครับผมพ่อบ้านได้เล่นให้ดูไปแล้วฮะ อาจจะหนักไปหน่อยนะครับผมสำหรับสปินในการสปินเนี่ยขั้นต่ำคือ 40 บาทนะ แต่รอบนี้ฮะ ลดลงครับผม Take the Santa Shop นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวพ่อบ้านขอตัวไปแต่งตัวแล้วก็เตรียมระเบิดก่อนนะครับผมก่อนที่จะไปบุกบ้านซานต้าเดี๋ยวเจอกันในเกมครับ <laughs> ปรบมือกันนำมาก่อนเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Take the Santa Shop นะครับผมนี่ฮะ เห็นลูกระเบิดทางด้านขวามือนะครับ 10 ครั้งนะครับผมลูกระเบิดจะเปลี่ยนเป็น Y นะครับผมหมายความว่าเราจะได้ Y แน่นอนภายใน 10 ครั้งนะครับ โอเคอุ้ยเปิดมาก็ลุ้นโบนัสเลยแต่ไม่ได้ฮะ ไม่เป็นไรครับผม ค่อยๆเก็บครับ ตอนนี้เรายังไม่มีระเบิดเลยนะ โอเค โจรออกแล้วฮะ นี่ฮะ Y เหลืออีก 8 ครั้งใช่ไหมครับผม จัดไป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 ระเบิดมาอีกแล้วฮะ อีก 7 ครั้งนะครับผม โอเคฮะ เดี๋ยวพ่อบ้านจะลองหมุนให้ดูสัก 10 ครั้งละกัน ไปครับ ค่อยๆหมุนนะ โบนัส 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 เฮ้ย เราต้องได้โบนัสละมั้งรอบนี้ แต่ข้อดีของเกม Take the Santa Shop นี้ฮะ เห็นด้านขวามือไหมครับผม เราสามารถซื้อฟรีสปินได้เลยนะครับผมในราคา 405 บาทนะครับผมสำหรับการหมุน 15 บาทนะ แต่พ่อบ้านเคยลองเสี่ยงกับหลายเกมแล้วฮะหมุนแล้วไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เดี๋ยวพ่อบ้านจะหาฟรีสปินแบบธรรมดาธรรมดานะ หมุนไปเรื่อยๆ เพราะว่าการหมุนไปเรื่อยๆเนี่ยเราได้ ระเบิดมาเป็นวายด้วยฮะ ครบ 10 ครั้งนะฮะ นี่ฮะ คือครั้งที่ 10 ครับผม โอเคระเบิดตุ้ม เป็นยังไงฮะตอนแรกไม่ได้อะไรเลยแต่ก็ได้มาฮะนี่ฮะ10 ครั้งไม่ขาดทุนนะไม่ขาดทุนครับถือว่าคุณคืนทุนฮะไปลองอีก10 ครั้งครับผมเป้าหมายเราคือลองหา free spin ดูฮะแต่เราก็ได้วายมาเป็นของแถม หาไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะ ระเบิดออกมา2ลูกแล้วฮะ เรียกได้ว่ามีลุ้นทุก10 ครั้งแน่นอนฮะ สำหรับใครที่แบบว่าโอ้ยเล่นสล็อตไม่ออกเลยนะฮะพ่อบ้านแนะนำเกมนี้โอ้โหมาเป็นแถวครับผม ระเบิดเยอะฮะระเบิดเยอะฮะ ไปในแถวทางที่ดีครับผมในอีก10 ครั้งนี้น่าจะออกดีนะ ไปก่อนครับไปก่อนครับเล่นๆไปก่อน
Do it! Just do it!
เฮ้ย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  เฮ้ยโบนัสโบนัสเรียบร้อยครับ free spin แบบธรรมชาติฮะ เข้าหน้าโหลดเลยครับผมนี่นะฮะนี่5ระเบิดฮะ15 free spin โอ้เกมนี้แจก free spin เยอะครับผมแถมได้วายชัวร์ๆแน่นอนนะ5ระเบิดครับผมเนี่ยระเบิดตูม ไม่ได้อะไรเลยฮะรอบแรก <laughs> ฟังดูตื่นเต้นฮะนี่ครับผม ค่อยๆเก็บไปก่อนครับค่อยๆเก็บไปฮะ ตึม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  ถ้ายันก็5แถวเลยฮะ5แถวเต็ม5แถวเต็ม นี่ฮะ5แถวเต็มอีกแล้ว ผลจากการระเบิดนะครับผม เรียกได้ว่า free spin เกมนี้นี่แจกค่อนข้างเยอะแล้วก็มีระเบิดวายมาช่วยในการเรียงด้วยนะ ค่อนข้างชอบครับค่อนข้างชอบค่อนข้างโอเคฮะ โอเคฮะหากันต่อไปเรื่อยๆเอาไว้4แถวนี้ต้อง5แถวแล้วล่ะบึ้ง เต็มเต็ม เต็มเต็มครับเต็มเต็ม ระเบิดไป5แถวอีกรอบหนึ่งฮะ ทีละ20 บาท30 บาทฮะแต่อย่าลืมนะครับผมดูเหมือนจะได้น้อยนะแต่ว่า free spin เราเยอะฮะนี่ฮะ นี่ฮะ40 บาท50 บาท40 บาท50 บาทวนไปเรื่อยแต่ free spin ไงฮะเราไม่ต้องหมุนอะไรเลย เรียกได้ว่าตอนนี้เกินทุนแล้วฮะกำไรแล้วครับกำไรเรียบร้อยแล้ว <laughs> ที่เหลือคือกำไรล้วนๆสำหรับวันนี้นะครับผม จัดไปฮะจัดไปจัดไป ตึม ตึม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  นะฮะทีละ40 บาท50 บาทแต่15 free spin ออกเกือบทุกครั้งเลยนะพ่อบ้านสังเกต มีแค่ครั้งเดียวนะครับที่ไม่ได้ฮะนี่ฮะถือว่าคุ้มอยู่ฮะคุ้มอยู่คุ้มอยู่ อุ้ยครั้งนี้ก็ไม่ได้ ครั้งนี้ได้ไหม โอเค นี่ฮะได้เกือบ500แล้วนะ เกือบ500แล้วนะ มาครับผม เงินรางวัลในรอบฟรีสปินรอบนี้ได้รับไปทั้งหมด 467 บาท แต่เรายังเหลือนี่ฮะเรายังเหลือเรียกว่าเหลือระเบิดฮะในการเปิดวายอยู่ฮะเหลืออีกแค่3ครั้งครับผมโอเคเดี๋ยวเราเปิดวายให้ครบแล้วเราก็เลิกฮะ สำหรับวันนี้ โอเคโอเคโอเค เหลืออีกครั้งเดียวครับครั้งนี้ระเบิดมาแล้วฮะขอ5แถวเน้นๆครับ
<laughs> Yeah, boy.
ตึมตึม เล็กๆน้อยๆแต่ก็โอเคครับ <laughs> สำหรับวันนี้ฮะ ถือว่าบวกได้เป็นค่าข้าวค่าน้ำนะครับผม เดี๋ยวพ่อบ้านขอตัวกลับบ้านครับไปสรุปกันที่บ้านจ้า กลับมาแล้วครับทุกคนนะครับผมเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้ฮะ สำหรับ Take the Santa Shop นะครับผมซีรีส์เกมนี้ไม่เคยทำให้พ่อบ้านผิดหวังจริงๆนะครับ <laughs> เราก็ย้ำเตือนกันทุกครั้งย้ำเตือนกันเกือบทุกคลิปนะครับผมว่าการเล่นเกมนี้เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงนะครับผมพ่อบ้านแนะนำว่าใครเล่นได้แล้วเนี่ยก็ควรเลิกซะนะครับผมเก็บเพื่อทำทุนในวันต่อๆไปนะครับผมเพื่อจะได้มีเงินเล็กๆน้อยๆเอาไว้ใช้ซื้อกับข้าวในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะมีโชคในการเล่นเกมนะครับผมวันนี้พ่อบ้านขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าจ้าบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ